สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนสิงหาคม ถึงเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอศรีวิไล งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการเรียนการสอน กศน.อำเภอศรีวิไลได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนให้แก่นักศึกษาปกติ และนักศึกษาผู้พิการ พร้อมทั้งได้จัดติวเข้มเพื่อเตรียมความพร้อม การสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ 1 ปีพุทธศักราช 2563 จากครูเกษียณผู้ทรงคุณค่า โดยได้รับการนิเทศติดตามการดำเนินงาน จากครูผู้ช่วยกศน.อำเภอศรีวิไล การสอบปลายภาค วันที่ 14-25 ตุลาคม กศน.อำเภอศรีวิไลได้จัดทำการทดสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ 1 ปีพุทธศักราช 2563 และได้รับการนิเทศติดตามการดำเนินงาน จากทางสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ ณ สนามสอบโรงเรียนศรีวิไลวิทยา โดยมีจำนวนผู้มีสิทธิสอบ 864 คน และผู้เข้าสอบ 646 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 74.77% ในห้วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน คณะครูกศน.อำเภอศรีวิไลและครูผู้สอนคนพิการ ได้ทำการออกประชาสัมพันธ์เพื่อรับสมัครนักศึกษา ในพื้นที่ทั้ง 5 ตำบลในเขตอำเภอศรีวิไล รายงานผู้จบการศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีพุทธศักราช 2563 จำนวน 85 คน คิดเป็น 73.91% การศึกษาตามอัธยาศัย นางสาวแพทองโพนะ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอศรีวิไล ได้ออกจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ และบ้านหนังสือชุมชน เพื่อส่งเสริมการอ่านและกิจกรรมให้แก่ประชาชนทุกช่วงวัย กศน.อำเภอศรีวิไลได้เข้าร่วมกิจกรรม To be Number One ณ โรงเรียนศรีวิไลวิทยา วันที่ 8-14 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2563 นายวุฒิกิจ คชวงศ์ และนางสาวฤทัยรัตน์ งามสิทธิ์ ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอศรีวิไล เข้าร่วมอบรมพัฒนาหลักสูตร การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานกศน.ณ อุทยานแห่งชาติภูฝอยลม อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี วันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ผู้อำนวยการและคณะครูกศน.อำเภอศรีวิไล ร่วมพิธีน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ประจำปีพุทธศักราช 2563 ณ ลานบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ว่าการอำเภอศรีวิไล อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 18 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอศรีวิไลได้จัดเลี้ยงต้อนรับครูผู้ช่วย และครูกศน.ตำบล เข้าสู่รั้วฟ้าขาว ณ แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอศรีวิไล งานภาคีเครือข่าย วันที่ 29 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอศรีวิไลได้นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมแสดงพลังประกาศเจตนารมณ์ ปกป้องและเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอศรีวิไล อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 18 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอศรีวิไลได้จัดทำผ้าป่า ณ วัดป่าซำบอน อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ทางกศน.อำเภอศรีวิไลขอขอบพระคุณคณะผู้บริหาร คณะครู และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ร่วมบริจาคทุนทรัพย์ และสละเวลาร่วมงานผ้าป่าสร้างอาคารสำนักงานกศน.ศรีวิไล ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและความเจริญ กศน.อำเภอศรีวิไลขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ